เฮ้ย เป็นอะไรวะ ทำไมหน้าตาเองดูเศร้าๆอย่างนี้วะ คือ ช่วงนี้ผมมีปัญหานิดหน่อยพี่ ตอนนี้ผม เริ่มจะตกงานแล้ว งวดรถก็ไม่มี ค่าห้องก็ไม่มี ผมจะทำไงดีวะพี่ พี่เองก็ไม่รู้จะช่วยเรายังไงวะ ตอนนี้พี่เองก็ไม่มีเหมือนกัน เองต้องรู้จักช่วยตัวเองแล้ว เองก็รู้ว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยมันย่ำแย่ พี่จะให้ผมช่วยตัวเองยังไงพี่ บิลค่าใช้จ่ายมาทุกวัน ตกงาน ผมช่วยตัวเองไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ พี่พอจะช่วยผมได้ไหม หรือมีวิธีอื่นหรือเปล่าพี่ เฮ้ย เอ็งเนี่ยโตแล้วนะเว้ย เอ็งต้องรู้จักช่วยตัวเองบ้าง คนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน หัดรู้จักช่วยเหลือตัวเองบ้าง อย่ามัวแต่ไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขาสิวะ ช่วยตัวเองเหรอพี่ โอเคครับ ผมจะช่วยตัวเองครับ เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ น้องพี่ สู้ๆนะเว้ย ตอนนี้เราต้องช่วยตัวเองไปก่อน เดี๋ยวพี่มานะเว้ย พี่ไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง เอาวะ เชื่อพี่เขาสักครั้ง พี่บอกให้ช่วยตัวเองครับ
ไอ้โง่เอ้ย